ทีนี้มองไปด้านบนคุณจะไม่เห็นเลยว่าหลังเนี้ยเขามุงแผ่นหลังคาด้วยอะไรนะครับ จริงๆแล้วพอใส่ฝ้าระแนงเข้าไปแล้วคุณผู้ชม การที่จะมุงแผ่นหลังคาเนี่ยนะก็จะใช้ได้อยู่ สอง ชนิด โดยปกติแล้วทั่วไปนะ ต้องเป็นแผ่นทึบแสงด้วยถ้าเป็นแผ่นโปร่งแสงคุณใส่ฝ้าระแนงไปไม่มีประโยชน์นะ ส่วนมากจะเป็นแผ่นทึบแสง สอง ชนิดนี้ได้แก่ หนึ่ง เมทัลชีทเมทัลชีทคุณจะใส่ฉนวน พี อี ก็ได้ ใส่ฉนวน พี ยู ก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าแต่ถ้าผมแนะนำนะ ถ้าใส่ฝ้าระแนงแบบนี้ใช้ พี อี ก็พอราคาจะได้ไม่ต้องสูงมากนะครับ บางคนมีงบประมาณมากหน่อยใส่เป็นไวนิลเลยแล้วก็ใส่ฝ้าระแนงได้ไหมตอบให้เลยว่าได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาราคาไม่สูงมากเมทัลชีทฉนวน พี อี ก็พอแล้ว พอใส่ฝ้าระแนง เวลาฝนตกเสียงดังแทบไม่ต่างกันเลยกันความร้อนแทบไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะว่าเจ้าฝ้าระแนงเนี่ยจะช่วยเรื่องของการซับเสียงได้เป็นอย่างดี หลังคาอยู่ด้านบนฝ้าอยู่ด้านล่าง ระหว่างหลังคากับฝ้ามันก็จะมีช่องอากาศถ่ายเทนะครับ ช่องอากาศเนี่ยมันก็จะเป็นตัวซับเสียง อากาศก็จะถ่ายเทมาทางช่องรางน้ำซึ่งรางน้ำเนี่ยเราซ่อนอยู่ใต้ฝ้าคุณผู้ชมนะรางน้ำจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือกรวยระบายรางน้ำจะซ่อนอยู่ใต้ฝ้านะครับ ซึ่งรางน้ำจะถูกซ่อนอยู่ตรงนี้ตลอดแนวเลยนะครับ ตลอดแนวประมาณ แปด เมตรเนี่ยจะซ่อนอยู่ตรงฝ้าระแนงไปถึงฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็มีท่อระบายน้ำเหมือนกัน นะครับ